ริชับไม่ได้ฆ่าริดวิกค่ะ และหลังจากที่ริดวิกตายแล้วฉันได้รับข้อความแสดงความเห็นใจมามากมาย ริดวิกส่งข้อความมาหาฉันก่อนตาย แต่ว่าฉันลืมดูเพราะว่ากล่อง inbox ของฉันน่ะข้อความมันเต็มไปหมด สุดท้ายฉันก็ไปเจอกับมันเข้าแล้วมันก็เขียนว่ามีคนคนหนึ่งอยากจะฆ่าเขาแต่เขาไม่ได้ระบุชื่อริชับเลยสักนิดนะคะ ถ้าริชับอยากจะฆ่าเขาจริงแล้วก็ ริดวิกก็คงจะระบุมาในข้อความแล้วล่ะค่ะถ้าหากท่านไม่เชื่อฉันท่านดูประวัติทางโทรศัพท์ได้ค่ะ
ผมเอามาแล้วครับศาลที่เคารพ
อีกอย่างนะคะริชับน่ะ เขาต้องโดนจับก็เพราะบิลลาเป็นคนให้การ และที่สำคัญเนี่ยคนอย่างบิลลาเนี่ยชอบโกหกค่ะคนพวกนี้น่ะฆ่าคนเพื่อแลกเงินแล้วก็ใส่ร้ายคนไปเรื่อย ฉันอยากจะขอท่านนะคะ ริชับไม่ผิดค่ะ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ปล่อยเขาเถอะนะคะท่าน
พระเจ้า นี่อะไรเนี่ย โมนิชาเปลี่ยนคำให้การเพราะอะไรกันเนี่ย
ฉันขอโทษจริงๆนะคะท่านวันนั้นฉันเครียดมากเนี่ยฉันไม่รู้จะทำอะไรจริงๆเพราะว่าฉันเสียเพื่อนรักไปแล้ว แล้วฉันก็เศร้ามากฉันก็เลยพูดอะไรออกมาแบบไม่ได้คิดเลยนะคะแต่ว่าบิลลาเนี่ยน่าจะกลัวก็เลยให้การเท็จออกมาแบบนั้นนะคะท่านเขาโดนตำรวจทรมานมากขนาดนั้นเขาก็เลยโกหกไปเรื่อยค่ะ ฉันขอแล้วนะคะท่าน ปล่อยริชาไปนะคะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาบริสุทธิ์ค่ะ คารานฉันขอโทษจริงๆที่ทำให้ครอบครัวเธอต้องลำบาก ให้อภัยฉันด้วยนะ
คุณโมนิชาคุณเกือบจะทำให้คนบริสุทธิ์ต้องหมดอนาคตนะ เรื่องแบบนี้ศาลสามารถลงโทษคุณได้นะรู้ไหม
ฉันรู้ค่ะฉันรู้ฉันขอโทษจริงๆฉันทำผิดค่ะแต่ให้อภัยฉันด้วยนะ
ตอนนี้คดีฆาตกรรมริดวิกมีข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาคำให้การของโมนิชาก่อนหน้านี้ ถูกใช้เป็นเครื่องมือทำร้ายริชับลูตรา และเพราะเราไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเขาเป็นฆาตกรทางศาลจะขอกลับคำตัดสินและประกาศให้เขาเป็นคนบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เลิกศาลได้ ขอบคุณครับศาลที่เคารพ
ลิขิตรักสายสัมพันธ์สอง จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง